สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีผลิตน้ำแข็งได้เร็วนะครับสำหรับคนที่ใช้เครื่องผลิตน้ำแข็งนะครับ เครื่องทำน้ำแข็งดีกว่าต้องพูดอย่างนั้นนะครับผมโอเคโทษทีนะครับ ก็เครื่องทำน้ำแข็งยี่ห้อ electric นะครับผม ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะผลิตน้ำแข็งกว่าจะเต็ม ถังเนี่ยน่าจะสักประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับถ้าเราเปิดแบบตอนที่น้ำอยู่ในเนี้ยมันยังมันยังแบบใหม่ๆเลยอุ่นๆเลยนะครับ ครับผมก็จะมีวิธีนะครับสำหรับที่จะให้ทุกคนนะครับผลิตน้ำแข็งได้ทันใจนะครับผมต้องไม่บอกว่าทันใจดิต้องบอกว่าเร็วกว่าเดิมแล้วกันนะครับครึ่งหนึ่งนะครับผมจาก ห้า ชั่วโมงอาจจะเหลือแค่ สองจุดห้า ชั่วโมงนะครับก็จะเต็มถังนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับวิธีการก็คือเปิดฝาก่อนครับ ทีนี้นะครับ ให้เราแช่น้ำไว้ในตู้เย็นนะครับให้เย็นที่สุดเลยนะครับผมเราแช่ช่องฟิตก็ได้นะครับเอาแบบเกือบแข็งนะครับไม่ใช่แบบแข็งนะทุกคนนี่ครับ เราก็นำน้ำที่เย็นมากๆนะครับผม เติมใส่เข้าไปในเครื่องเลยครับทุกคนนะครับผม จะช่วยประหยัดเวลานะครับ ในการทำงานของเครื่องได้นะครับผมนี่ครับอันนี้ของผมนะครับเติมเลยครับทุกคนนี่ครับเติมเลย เติมให้เต็มเลยทุกคนนะครับแป๊บเดียวครับประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับทุกคน ใส่เข้าไปแล้วครับ อ่ะนี่ครับ พอเติมเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ รอเครื่องทำงานปกติครับอันนี้เครื่องผมทำงานอยู่นะครับผมนะครับ เราจะดูยังไงก็คือถ้าเกิดไฟมันค้างเงี้ยแสดงว่าเครื่องทำงานอยู่นะครับทุกคนแต่ถ้าไฟกระพริบเนี่ยแสดงว่าเครื่องรอทำงานนะครับยังไม่ได้ทำงานนะครับให้เรากดปุ่มนี้ครั้งหนึ่งนะครับผม จริงๆคนใช้เป็นก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับนี่ครับแค่นี้ครับ รอเลยครับประมาณสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงเนี่ยเต็มแน่นอนนะครับอันนี้ผมรับประกันนะครับผมทดลองเองนะครับหลายรอบแล้วบางทีมันไม่ทันใจนะครับทุกคนต้องใช้วิธีนี้อย่างเดียวนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับวันนี้ผม Mike Nitirat มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ